สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้สาขา2นะครับ ออกจากตัวอำเภอมาประมาณ2กิโลเมตรนะครับเลยปตท.กิโลหนึ่งครับ ก่อนจะเข้าอำเภอวังสามหมอนะครับมาจากทางอุดรนะครับผ่านอำเภอศรีธาตุก็ จะเห็นร้านเราอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ครับเลยโค้งอันตรายนะครับมันจะมีโค้งอันตรายมานะครับ วันนี้ก็มีรถแนะนำนะครับหลายคันนะครับคูโบต้า L4018 นะครับรถปี61 398,000นะครับส่งฟรี300กิโลเมตรแรกนะครับ M5000 SU นะครับตัวนี้ตัวรถไปดัน ตามสภาพ 279,000 บาทนะครับ ปรับสภาพเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้น 325,000 บาทนะครับส่งฟรี300กิโลเมตรแรกนะครับคันนี้รถเดิมๆสวยๆเลยนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า M6040 SU นะครับตัวนี้ 425,000 บาทนะครับเช็คพร้อมใช้ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่ยางหลังก็สวยอยู่นะครับสภาพ 90% ตัวรถกับ ผาน 6นะครับ ผาน6ก็ใบเต็มอยู่นะครับ ราคา 425,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงของเราก็มีเยอะนะครับของใหม่ของมือสองนะครับ ตัว ผานยกล่องนะครับตัวนี้นะครับใบ22ของ PPK นะครับตัวนี้ จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับจากราคา 16,000 บาท 16,500 นะครับลดให้อีก 1,000 เลยนะครับ 15,500 นะครับตัวนี้ ตัวใหญ่ก็มีหลายค่ายหลายยี่ห้อหลายราคานะครับผานขุดมันก็มีหลายตัวนะครับผานขุดมันเริ่มต้นที่ 9,500 บาทนะครับ ดูรถต่อนะครับ คูโบต้า L4508DI นะครับตัวนี้ ตัวนี้เครื่อง Direct Injection นะครับตัวนี้ชุดคานหน้าผมเช็คให้เปลี่ยนลูกหมากให้เรียบร้อยนะส่วนอื่นยังไม่ได้ทำนะครับตามสภาพนี้ 225,000 บาทนะครับ หรือปรับสภาพทั้งคันนะครับเก็บสีเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับ อุปกรณ์ใส่ครบแถมยางหน้าคู่หนึ่ง 265,000 บาทนะครับ อันนี้เช็คให้สวยๆเลยนะครับ ถ้าตามสภาพ 225,000 บาทเครื่องเกียร์ดีนะครับไม่มีปัญหา ตัวนี้อิเซกินะครับราคา 55,000 นะครับตัวเปล่าราคา 55,000 เครื่อง2สูบเอาไปตัดหญ้านะครับสบายเลยนะครับ เก็บสีสันสวยๆนะครับคันนี้รถเก่าคลาสสิกเลยนะครับ คันนี้เป็นโลโวนะครับ โลโวยูโร GB 60 แรงนะครับตัวนี้ใครหารถใหญ่ราคาถูกๆนะครับตัวนี้ รถใหม่ไม่มีรั่วซึมนะครับราคาอยู่ที่ 350,000 นะครับ 350,000 ไม่แพงนะครับรถสภาพ 90% นะครับรถใหม่ราคา 700,000 กว่านะครับตัวนี้ รถปี 62 นะครับรถเพิ่งใช้งานประมาณ2ปีนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้นะครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะครับ ฟอร์ดนะครับ 6,600 ตัวนี้ 6,600 นะครับตัวเต็มเสื้อเรียบเครื่องยนต์ T3 เครื่องดีไม่มีไอไม่มีควันนะครับตัวนี้ เกียร์เต็มหมดนะครับท่อนท้าย D4NN นะครับ เกียร์เป็น8เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะครับ ยางก็ใช้ได้ใช้งานได้อยู่นะครับสภาพในยางยังดีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง T3 นะครับ สีสันไม่ค่อยงามเท่าไหร่ไม่ได้ล้างนะครับแต่รถก็แห้งดีอยู่นะครับ มี ไอตัวขันสายไฮดรอลิกตัวนี้พวงมาลัยรั่วซึมนิดนึงนะครับ ท่านอื่นก็ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ตัวเกียร์กลางนะครับเป็น D9NN นะครับ เกียร์ 8x2 นะครับตัวนี้ ตัวเต็ม T3 ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับออกใบซื้อขายให้จากทางร้านนะครับตัวนี้ เก็บสีหน่อยสวยเลยนะครับแจ่ม คันนี้ ถ้าตามสภาพ 225,000 บาทนะครับตัวนี้ถูกๆเลย ผาน จะเป็นผาน6ใบนะครับแตกไปใบหนึ่งของ KK บ้านโป่งนะครับ KK บ้านโป่ง <coughs> เดี๋ยวผมแถมให้นะครับเอาไปใส่เองนะครับ ราคานี้จัดส่งฟรีให้300กิโลเมตรแรกนะครับ 225,000 บาทใหญ่ๆถูกๆเลยนะครับตัวนี้ยันมา45นะครับ45แรง F EF 45 3T นะครับตัวนี้ สวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ไม่มีรั่วซึมเหมือนกันนะครับอุปกรณ์ให้3ชิ้นนะครับใบดันผานแล้วก็โรตารี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับตัวนี้ ใครได้ไปคุ้มสุดๆเลยนะครับตัวนี้ ยางใหม่4เส้นเลยนะครับยางสภาพ 90% ทั้ง4เส้น เครื่องเกียร์ดีมีรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มีซึมแค่กระบอกใบมีดเดี๋ยวผมซ่อมให้ก็ได้ครับคันนี้เดี๋ยวเช็คให้ ไม่มีรั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับราคานี้เลยนะครับ 285,000 บาทส่งฟรี300กิโลเมตรแรกอุปกรณ์3ชิ้นนะครับใบดันผันทวนแล้วก็ โรตารี่นะครับ โรตารี่ก็ฟันเต็มอยู่เดี๋ยวเดินพาไปดู โรตารี่ให้มือ2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ฟันอยู่ครบนะครับตัวนี้ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกติ ชุดผานพวน ผาน3รถใหญ่รถเล็กมีหลายตัวนะครับมือสอง กับโรตารี่มี2เมตร20นะครับสายรถ M แล้วก็2เมตร40ก็มีนะครับ คันนี้แสน ลดราคาพิเศษเลยนะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับมี ล้อหลวม ระบบรั่วซึมนะครับสีสันไม่สวย145,000 บาทนะครับลดราคาพิเศษจาก159,000นะครับตัวนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ145,000 บาทนะครับเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ใบดันผาน5นะครับ ยันมา35แรงนะครับ โรตารี่มือสองนะครับ ไอตัวนี้ ให้หางตัวหนึ่งนะครับตัวนี้หางผาน2ใบนะครับ เป็นเครื่องติดง่ายเหมือนกันนะครับคันนี้เครื่องดีอยู่ กำลังดีอยู่นะครับอีสกิ เป็นรุ่น TS 2205นะครับ ตัวรถกับผาน2ใบนะครับราคาอยู่ที่55,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นสักหน่อยนะครับ ก็จะมีแมคโครนะครับแมคโคร รถขุดคูโบต้านะครับราคาอยู่ที่ 325,000นะครับยังไม่ปรับสภาพ ตัวนี้ แล้วก็มีผานพวน มือหนึ่งนะครับอุปกรณ์มือหนึ่งผานขุดมันรุ่นนี้นะครับ 9,500 นะครับ ของ KLF นะครับ ผานพวน ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่29,500 29,500นะครับของ KLF นะครับ ตัวผานขุดมันตัวใหญ่ ราคา 15,500 นะครับรับเองลดให้ 1,000 เหลือ 14,500 ครับ สนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับรถไถรถขุด ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ร้านในก็จะมีพวก L36 แล้วก็ 47SP ราคาถูกๆนะครับ 47SP ราคาอุปกรณ์3ชิ้น ลงคลิปไม่ว่าเมื่อวานนี้นะครับราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ อยู่ข้างในก็จะมียังอยู่หลายคันนะครับแล้วก็34แรงก็ยังมี 2-3 คันนะครับ สนใจแวะมาสอบถามดูได้นะครับหรือ แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับฝาก ติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ